บ่มีอันนั้นนำนี่คือจอมยุทธเด้
และตะวันชู เก็บขี้เหล็กค่ะ เพราะมันเป็นบ่อน้ำสวัสดีค่ะ วันนี้ไอพาทุกคนไปเก็บผักขี้เหล็กนะคะ เสียไปเกียงใส่ลูกหมูพรุ่งนี้เนาะ นี่ก็เป็นเส้นทางที่ไอจะพาทุกคนไป อันนี้เป็นบ้านไอนะ เส้นทางที่เขาจะเห็นใหม่เนาะ ไปค่ะ วันนี้เราเอาจักรยานคู่ใจสองคันสีมินิมอลไปค่ะ เราไปกันเลย ข้างทางก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปถึงขี้เหล็กเราก็เอาตำลึงก่อนนะ เอาไปลวกกิน ใส่งาม มันได้ มันได้น้ำ มันได้น้ำ เพราะมันเป็นบ่อน้ำตรงนี้ อันนี้เป็นยอดผักกระทกกินได้คือกันด้วยจ้ะ อันนี้มากมันเดี๋ยวฉันสิกินให้เบิ่ง แบบนี้พอดีกิน เหลืองหลายกะหวาน มีไหมอะบ่มี หนุ่มกระดังงาสูงขึ้นกะตู และตะวันชูทองที่พ่อรออยู่ นี่ไง เราได้แล้วโบ เป้าหมายเรา
อิหยัง
มดแดงนะคะ เราจะเอามดแดงเอาไปทำอะไรแก
เขาจะไปทำส้มแจก
กินส้ม
ส้มมดแดงบ่มีอันนั้นนำนี่คือจอมยุทธเด้โอ้เลยมีเจ้า
ม่วนแท้ๆได้เล่นกับมดส้มนี่ อีหลีบ่มีแป้งอีกเจ้า
อืมโอ้
กินไหม ผักขี้เหล็ก
อันนี้คือ
ขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี่ก็มีต้นแซบต้นบ่แซบได้บ่แม่นอยู่ว่ามันเป็นสีขมๆคือกัน
แต่ก็มีขมแซ่บกับขมบ่แซ่บอะ
ใช่บ่มีหันทักทายข่อย ผู้ใดหัน ยามนี้บืดแต่ผักขี้เหล็ก กินเข้าไปเจ้า แต่อยู่ต่างประเทศนี่ยากขนาดได้บ่แพงแพงบ่มีเงิน
ขี้เหล็กนี่นะขายอยู่ต่างประเทศมีบ่
มีหมด มันแพงอย่างวะ เก็บขี้เหล็กค่ะ มาแต่สาย
มาจากตลาดจ้า
ทักทายเพื่อนบ้าน นี่นี่สีแบบนี้เขาว่ามันแซ่บหรือเปล่า
ดีไปเลย
สีแบบบ่ออกแดงแห้งละโบ เมื่อกี้มันแดงแห้งมัน นี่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 ว่ามันเป็นเพี้ยสมพ่อแล้วมันจังหลายพี่น้องเอ้ย เพี้ยหมดเลย ดกเนาะ เคยหันเบิ่งในกรงนี่นะหันเบิ่งตลอดแล้วถามเจ้าของว่าเขาเจ้าคือบ่เอา แล้วเขาก็ได้ แล้วเขาก็ได้คำตอบแล้ว บ้านเฮาเนาะ ก็สุดยอดสำนี่ละ เสื้อบ่เวลาต้มมานี่บ่ได้หลายด้วยนี่ ได้นิดเดียวอันนี้แก่คัก
มันเป็นพี่อ่ะ นี่นะคะ สวยงาม
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ ประมาณนี้แล้วเนาะ คิดว่าพอแล้วเพราะว่าเราจะใส่ กระดูกหมูเยอะๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไทยฟู้ดแล้วก็ไปตลาดกันเลยเนาะนี่ค่ะตอนนี้เราเก็บผักขี้เหล็กเสร็จแล้วนะคะเราจะพาทุกคนไปซื้อย่านางกับตะไคร้เพราะว่าเราขี้เกียจขุดไปกันเลย จักบาทนี่
สิบบาท ฉันนึกว่าไผ่ นางหอยเออ
เจ้าอะไรฮะ พยายามจะจำไม่ได้ฮะเลยบ่ทัก แจกตรงกันได้อยู่แจกตรงกันเด้อ นี่ของไข่น้ำนี่ พอแล้วเนาะไป ซื้อกระดูกหมูมาเมื่อก่อนเด้อค่ะคนสวย เมื่อไรเจ้าเนี่ย ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เป็นเที่ยวแรกที่แบบว่ามาซื้อแต่แนวจำเป็นที่อยากได้ อันนี้ได้วัตถุดิบแล้วเดี๋ยวเราจะไปไทยฟู้ดไปซื้ออะไรแก
ไปซื้อกระดูกหมู
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงไทยฟู้ดแล้วนะคะกระดูกหมูแบบไหนแบบนี้มันแข็งโพด ไว้ต้มเล่งแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ใช่ตีนไก่บ่มันจะบ่คือเขา นี่ ตรงนี้คือส่วนรวมของสดใส่ตีนไก่บ่มันจะบ่คือเขาเจ้า นี่นี่ก็ใส่นี่
อ้าวแบบนี้เหรอ
อืม
เนื้อเยอะๆแบบนี้
อืม ก็จะสไลด์เลยเนาะ จะให้เข้าสไลด์ สองพอเนาะ
เนี่ย พอพอ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ คิดตังก่อนเด้อเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะ เล็มเอาอันนี้ออก ใบแก่ๆแล้วเราก็ไปต้มสักสามสิบนาทีเพื่อที่จะให้มันขมเนาะ เราใส่เกลือแล้วเราจะต้มไว้สักสามสิบนาทีเนาะเพราะว่าเราชอบขมอยู่นะ ใส่ลงไปโลดครั้งแรกของ KPP เด้อ จะอร่อยขนาดไหน รอติดตาม
วัตถุดิบอย่างดี
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ ไม่ต้องตั้งอะไรมาจากซิมเบิ่งมันนั้น
อยู่ในมันอยู่นอก
บ้านเมืองค่ะจะมีครัวยุโรป เขามีครัวในบ้านนอกบ้าน
โอเคอยู่สำนี
เออได้ได้
คนที่เป็นแล้วก็ไปอยู่โรงงานแล้วไปนะ
ได้นะ จะได้ละลายในปาก แซ่บแน่นอนโบเอ้ย แท้ๆแหละ เราจะทำแบบว่าเราแกงแบบเป็น ไม่ทำเป็นเละๆนะโบ ครั้งแรกนะคะเราก็ได้ซอย เลยเป็นอย่างนี้นะ ใส่ปลาร้าแล้วนะ เดี๋ยวเอาหอมออกมา คนๆ
ไม่ไม่ต้องเลย ไอ้หลี เอง
ปิดท้ายจบข่าว แกงขี้เหล็ก บ่แม่นแกงขี้เหล็ก แกงกระดูกหมู ใส่ขี้เหล็กเพราะว่ากระดูกหมูเยอะอือแต่เราก็เฮ็ดเป็นแซ่บเลยโบสวัสดีค่ะมาค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เราทำเป็นครั้งแรกนะต้มมานานเพราะว่าไอ้มักกินขม อืม โบถ้าบสดก็ไม่ขม
แม่นเนื้อไม่ได้ขมเลย
เนาะ อืม
อร่อย
อร่อย
กินไข่มดแดง
เดี๋ยวเอง นี่ จุดเด่น อืม ถือว่าสำเร็จ เนาะ แซ่บเลยบัว แซ่บกว่าคนเฮ็ดไปวัดอีก บุรี อืมแล้วมันแซ่บไปเลย ทุกคนหาขี้เหล็กไม่เจอเลย เราต้องเอาหลายกว่านี้โบเอ้ย ขี้เหล็กมันก็พอดีแหละแต่ว่าหมูของเรามันเยอะ อืม ครับ หมูกำลังร่อนดีมากเลย เอาไปอยากกินข้าวหลายปะ คือเรา มันยังมีหมอลำซิ่งแต่ไม่ได้ไปหรอก
เพราะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
บ่มัก
บ่มักหมอลำซิ่ง
อืม บ่มักบ่มักหรอก แค่คลิปแล้วซ่า เรากินอิ่มพร้อมเนาะ หมอลำซิ่งขึ้นบ้านใหม่ อืมถามอ่ะกินหลายๆกระดูกฮะ ไอ้บ่อยากกินข้าว จะว่าข้าวก็แซ่บๆข้าวห้อยอ่ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวออกไป หมาก็อยากกินเนาะ มันมักคนเลยก๋วยเตี๋ยวเวลาที่มันบ่มีเขาอยู่เนี่ยมันสิมาสังเกตปะ
มันสิมาวนกับคน
อืม
อย่างนั้นที่เขาเจ้าตาบอกว่าไปละเขาเจ้าบ่อยู่แล้วที่มัน
อืมอืม
ย่านนะ
บางบางหมามันก็มาในคาบคน พอดีสองร้อยห้าสิบบาทคาบเนี่ย แต่ว่าหมูเหลือ และแกงมาใหม่อีกมื้อ ขันยานางเอามื้อ โอ้ยเสียดายขนาดโบเอ้ยเสียดายอันนี้น้อย เนาะ
คือ
แรกๆขึ้นมามันสีขมลองซิมแล้วเนาะขมได้เนาะตอนทำสดเนาะ
คม
ก็พอมากินเลยมันไม่ได้ขมเลย อำลำ เฮ็ดเธอแรกถือว่าสำเร็จอยู่ได้ เบิ่ง Google แป๊บเดียว ไปเลยปั่นจักรยาน ไปตลาด ข้าวแซ่บมากเลยเนาะ
ข้าวฮ้อน
กับอาหารแบบ
สุดยอด
กระดูกหมูมันแซ่บอยู่แล้ว
คนหั่นกระดูกหมูนี่แซ่บแซ่บ มันก็เลย
เลิศมันแบบมันก็เลยอร่อยเนาะ
มันก็เลยเฮ็ด อ่าแซ่บ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใส่เมื่อ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะเฮ้ย ร้อยสี่สิบสี่บาทหมู ซื้อตัวรถน้ำ
ถุงหนึ่งก็ใส่ไปเลย
อืม แต่ว่า อันนี้น่ะเราหาเอง คุณเหมือนหาวัตถุดิบตามอันนี้ วันหลังเรา ไปหาผักหวานแล้วเราก็แกงเองมาจากโบใส่เห็ดฟางหลายๆเนาะ ได้การได้
ใส่ไข่แก่
รส
อืมบด
ปกติไม่กินข้าวเย็นนะคะแต่วันนี้คือ อดไม่ได้ ในการ แรกๆคือว่าสีสดมาได้แซ่บเลยบัดนี้ ปลาร้าของ แม่ บุญล้ำอ่ะ ใส่อย่างแซ่บ ขอแหวกไอเอฟอีกหนึ่งวัน
บอกเจ้าของไอเอฟเหรอ
สองหมื่นเลยบัวมันกำลังเข้าที่อ่ะก็แหวกอีกละ เอฟน่ะมันก็คือแบบการที่เราแบบอดข้าวแรงปุ๊บแบบนี้ระบบมันเห็นงานแล้วแบบนี้นะสองสามมื้อคือมันเห็นงานแล้วตอนแรกมันสิบ่หิว แล้วค่อยกระทืนเสียระบบอีกตลอดเลย ก็บ่จอยจากเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เปิดนะ
เจ้าเปิดบอก แล้วทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย